ไอ้เจ้าโยนสองครั้งเนี่ยมีทั้งหมด กี่แบบคะ สี่แบบนะคะที่มันเป็นไปได้นะคะ อ่ะดูนี่ก่อนนะคะครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาได้กี่แบบคะครั้งที่หนึ่งเนี่ย ไม่หัวก็ก้อยนะคะ ก็จะได้สองแบบนะคะ ทีนี้ครั้งที่สองล่ะ เหมือนเดิมเลยไม่ว่าครั้งที่หนึ่งจะได้หัวหรือก้อยครั้งที่สองถ้าโยนมันก็จะเป็น ไม่หัวก็ก้อยเหมือนกันนะคะ ความหมายของเขาก็คือ ถ้าครั้งที่หนึ่งมีสองแบบเนี่ย แต่ละแบบ แตกไปครั้งที่สองแบบละสองแบบผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดสองคูณสองแบบ เท่ากับสี่แบบนะคะ อ่ะทีนี้เราลองมาดูสามครั้งบ้าง สามครั้งก็เหมือนกันเลย ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เหมือนเดิมเลย เป็นไปได้สองแบบนะคะ ไม่หัว ก็ก้อย นะคะ ครั้งที่สองก็เหมือนกันนะคะเป็นไปได้สองแบบนะคะ ไม่หัว ก็ก้อยครั้งที่สามก็เหมือนกันเลยเป็นไปได้สองแบบนะคะไม่หัว ก็ก้อยเหมือนกันเลยแล้วไงต่อ ทุกคนเห็น แผนภาพต้นไม้ที่มันโยงออกมาใช่ไหม คล้ายๆการทำนองเดียวกันกับที่โยนสองครั้งเลยนะ มันก็จะได้ครั้งที่หนึ่งเป็นสอง แตกทีละสองก็คือคูณสองในครั้งที่สองแล้วก็แตกทีละสองคูณสองในครั้งที่สามได้ทั้งหมดแปดแบบ นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับเหรียญบาทเลยนะคะที่โยนครั้งที่หนึ่งแล้วก็โยนครั้งที่สองลูกที่หนึ่ง เป็นไปได้ทั้งหมดสามแบบนะคะ คือ เขียว น้ำเงิน แล้วก็ส้ม แต่ลูกที่สองเป็นไปได้กี่แบบคะ เห็นไหม เป็นไปได้แค่สองแบบเองนะคะ สองแบบนะคะ ซึ่ง ในรายละเอียดส่วนย่อยเนี่ย มันไม่ตายตัวดีขออนุญาตไม่เขียนก็แล้วกันแต่เรารู้ว่าสองแบบก็พอนะคะแล้วยังไงต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ ทั้งสองลูก แปลว่าถ้าลูกที่หนึ่งเนี่ยได้สามแบบ นะคะ แล้วแตกหน่อแตกย่อยออกมาได้แบบละ สองลูกนะคะ ก็จับคูณกันเลยสามคูณสองเป็นหกเพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งหมดกี่แบบคะหกแบบที่เป็นไปได้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าโอกาสที่เขาเป็นไปได้นะคะ ก็มีเขียวเขียว เขียวน้ำเงิน เขียวส้มไปเรื่อยๆนะคะ ได้ทั้งหมดกี่แบบคะ ลูกที่หนึ่งเป็นไปได้สามแบบนะคะ เขียวน้ำเงิน ส้มนะคะ ลูกที่สองก็เป็นไปได้สามแบบเหมือนกันกับลูกที่หนึ่งเดะเลยนะคะ ก็คือเขียวน้ำเงินแล้วก็ส้มนะคะ เหมือนเดิมทั้งสองลูกคืออะไรคะ ลูกที่หนึ่งได้สาม ลูกที่สองนะคะ แตกไปจากลูกที่หนึ่งแบบละสามนะคะ ก็จับคูณกันเลยเท่ากับเก้านะคะ จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เก้าแบบด้วยกันนะคะ ถ้าเราไม่นับเลย เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นไปได้ทั้งหมดกี่แบบ ครั้งที่หนึ่งเป็นไปได้กี่แบบคะ เป็นไปได้หกแบบนะคะ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก ใช่ไหม ครั้งที่สอง เป็นไปได้กี่แบบคะ เป็นไปได้หกแบบเหมือนกันคือ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ครั้งที่หนึ่งก็เป็นหกแบบ แล้วหกแบบเนี่ย แต่ละแบบมันสามารถแตกออกไปอีก แตกออกไป แบบละหกแบบอีกนะคะ ทั้งสองเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกหกนะคะ แตกครั้งที่สองได้แบบละหกอีกนะคะ จับคูณกันเลย หกคูณหกเป็นสามสิบหก แสดงว่าผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ มีสามสิบหกแบบนั่นเองนะคะ